อาชีพอย่างผมมันต้องหลอกทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบอ้าวอยู่เลยทุกคนเปล่าครับผมไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่นักสิ์แต่ผมเป็นนักตมตุนพี่ชื่ออะไรอ่ะเ,อเวอร์ชื่อจริงเหรอหน้าตาเซ่อๆซ่าแบบนี้ย<ด>ลูกค้าผมเองพกอาวุมาหรือเปล่าชูมือยกชายเสื้อขึ้นสูงอีก มันสีเห็นหัวลมเรเลยเนี่ยเทียนปะเนี่ยฮะเข้าเรื่องเลยแล้วกันโดนลุงนีเบี้ยนี่อ่ะลุงนีเป็นใครแฟนเก่าฉันเองเฮ้ยพี่ปล่อยผมให้พี่ปล่อยผมปล่อยผมพี่พี่ปล่อยผมละแฟนเก่าเบี้ยนี่คลาสิกจะให้หลอกผู้ชายอย่างไอ้เพชเราต้องรู้ทุกคำพูดและความคิดของมันโดยการอ่านปา พชรรักพีนกมากขึ like ้นทุกวันทุกวันก็เพราะว่าพีนกใจกว้างใจดีเหมือนน้ําทะเลเลยไอเพชรมันชอบหลอกเงินผู้หญิงเออใช้จุดนี้แหละเป็นแต้มต่อแต่เราต้องหาทีมช่วยคนแรกสาวใหญ่ลูกไฮโซเสน่ห์แพรวแคชเชียร์เช็คของเพชรเนี่ยอยู่บนห้องเดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปเอาเนาะสมาชิกแก๊งคนที่สองพี่ชายพี่เองชื่อโจนโจนภาษาอังกฤษเหรอโจนภาษาไทยนี่แหละขโมยขจนอะ าตามกันออกมาจากมาป่าย่างไอ้เพชรที่มันคิดแต่จะเข้าไปขยํำแกไม่คิดระแวงหรอกว่าแกะจะหลอกมันหรือเปล่า<บ>น้องโง่มากเลยเนาะที่โดนผู้ชายหลอกอย่างว่านะคนอยู่ในสนามจะไปอ่านเกมออกได้ยังไงแล้วอย่างพี่ไว้ใจได้ใช่ไหม เราจะใช้โรงแรมนี้เป็นที่หลอกไอ้เพชรเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้จัดการกันสวัสดีครับพี่แซมพี่แซมพี่เห็นใช่ไหมอืมชื่อจริงคือเสกสรรสร้างสวนเสือแต่เรียกพี่แซมหรือแซมสันก็ได้ตามสะดวก